คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
ก็มวยนี่ข้าไม่ได้ตั้งใจก็มวยนี่ข้าไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบใช่ไหมตาตาดีดาตามาครับผมก็รับสวัสดีเมื่อแบบวันนี้ก็มาเจอนายคนเก่าคนเดิมมาพูดปั๊มทำเพลงอะไรไม่เอาเปิดไมค์แล้วขอแซสเข้าไปที่แบงเกิลเลยนะครับใบนี้ก็มาหาต้องใส่ มันต้องใส่จริงๆมันหยุดไม่ได้ครับ ขอให้หลักตรงนี้ดูครับ ไม่เคยมาโดดเดี่ยวเดียวดายสักครั้งนะถ้าตัดมามันก็จะขึ้นมา 2-3 เมตรเนี่ยหรือว่าไหลยาวเลยดูว่าชัวร์ไหมแม่นี่เทไปเลยครับ9คู่โกงเอ้าเฮ้ยมีเสมอ เสมออยู่บ่ เสมอมาจังไดวะ <laughs> โอเค โอ้โหน่าเสียเปิด9มาเวง ไปขวัญใจตัวเดิมเนี่ยมันต้องติดมา 2-3 เมตรเนี่ยดูดิดูดิ เสมอแล้วเขาไพ่ก็เหมือนเดิมอ่ะเขาไพ่ไม่เปลี่ยนอ่ะเนี่ยเขาไพ่เหมือนเดิมนะไปเลยครับไปที่แบงเกอร์นะมานี่เทไป เทเลยเพื่อนครับ อย่าไปคิดเยอะ บางทีเราก็คิดเยอะไงเปิดมาดีมี6แล้วไงกูพี่ก็ปอกแต่สา จะทำยังไงจะทำยังไงอาฮะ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  บอกแล้วไม่ธรรมดา มาติดมาสักเม็ดดิวะขอได้บ่ เอาทำไมไม่ขึ้นอ่ะไอ้เม็ดแดง ไอ้แดงลูกพ่อไม่ขึ้นวะ ขึ้นยังเอามันต้องขึ้นแล้วแหละไปที่แบงเกอร์เหมือนเดิมไป ไปครับมานี้ก็ตับมาสถานการณ์ปกติก็เดินไปเบาๆครับ เดินไป ค่อยๆย่องไปดูมันจะหลุดเขาให้หลังเมื่อไหร่นะ เปิดมามี3กูมี10แล้วไงต่อกู7แต้มแล้วมึงล่ะเอ้ยปัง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  ได้ดิน้องนอนนอนน้อยนิดหนึ่งนะน้องนะไปกันต่อออกขึ้นมาแล้วผมโอเคมานี้ก็ขวัญใจตัวเดิมเลยวะ โอ้โหแต่มีโอกาสตัดมากเลยแต่ชอบแบงเกอร์ครับชอบแบงเกอร์ ใส่ไปเลยด้วยครับ มานี้ขอเทหน้าตักวัดไปเลยได้ก็เลิกนะ ถ้าเสียก็ต้องเลิกอะเพราะกูหมดนะอย่าทำตามนะเพื่อนครับอย่าทำตามขอบอกไปไปน้องหมวยไปเปิดดีๆเปิดมามี9คู่โกงโอ้โห9คู่เอ็ดบ้ามึงสิไม่เอาอย่างนี้โอ้ยขอขาหน่อยเพื่อนอย่าโกงขาวขานอกปะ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  โอเคกู เลิกเลย โอ้โหตรงนี้เกินไรมาเท่าไหร่วะเนี่ย ประมาณ 7,000 ป่ะวะใช่ดิก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อนครับไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะใครอยากตามก็อยู่ใต้คอมเมนต์เด้อเด้อล่ะบ๊ายบาย